เราจะมาดูวิธีการกรณีที่เราไปปรับปรุงฐานข้อมูลผู้รับเงินเดือนแล้วเราไม่สามารถปรับปรุงค่าใช้จ่ายที่หักได้นะฮะตัวอย่างเช่น ฐานข้อมูลผู้รับเงินเดือนตรงนี้นะครับ เรามาปรับปรุงข้อมูลเงินเดือน ผู้รับเงินเดือนฝ่ายประจำนะครับ สังเกตว่ารายการหักตรงนี้นะฮะรายการหักตรงนี้ เราจะไม่สามารถปรับปรุงข้อมูลได้ตรงนี้นะครับ เราปรับปรุงข้อมูลไม่ได้ เพราะว่านะครับสิทธิผู้ใช้งานนะฮะสิทธิผู้ใช้งานของคนเนี้ยไปอยู่ในกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ ซึ่งจริงถ้าเขาอยู่ในกลุ่มหัวหน้าหน่วยงานคลังแล้ว หรือผอ.กองคลังแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปอยู่ในกลุ่มหลายกลุ่มนะครับ วิธีการแก้ไขกรณีที่เราไม่สามารถเห็นค่าจ่ายนะครับ ไม่สามารถปรับปรุงรายการที่หักได้ด้านหลังอย่างนี้นะครับ รายการหักไม่สามารถที่จะทำการปรับปรุงได้นะครับ วิธีการแก้ไขให้เข้ามาที่เมนูบริหารระบบนะครับ การจัดการสิทธิผู้ใช้งานนะครับ เข้ามาอบทเข้ามาผู้ใช้นะครับ จากนั้นค้นหาชื่อของเขานะครับ ค้นหาชื่อเจ้าหน้าที่ทำการค้นหาจากนั้นกดแก้ไขด้านหลังตรงนี้นะครับทำการกดแก้ไขนะครับ แล้วเข้ามาจัดการสิทธิ์กลุ่มผู้ใช้การจัดการกลุ่มผู้ใช้เนี่ยตรงนี้นะฮะคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูนะฮะสังเกตดูนะครับ คนนี้นะครับ ชื่ออยู่ในกลุ่มผู้ใช้งานทุกกลุ่มเลยนะครับ เห็นไหมครับให้เอาออกนะครับ ให้เอาออก ถ้าเขาเป็นหัวหน้าหน่วยงานคลังหรือผอ.กองคลังอยู่แล้วนะครับ ให้เอาเข้ากลุ่มแค่กลุ่มการยกเลิกนะครับ ตรงนี้นะครับ กลุ่มผอ.กองคลังนะครับ สิทธิ์ในการยกเลิกฎีกาตรงนี้นะครับ ให้เอาเข้าเฉพาะแค่นี้อย่าเอาเข้าเยอะนะครับ ถ้าเอาเข้าเยอะสิทธิ์มันซ้ำซ้อนกัน ระบบมันไม่รู้ว่าบุคคลคนนี้เป็นใครนะครับ จากนั้นให้กดบันทึกกดตกลงนะครับ แล้วให้ทำการออกจากระบบนะครับพอคุณออกจากระบบแล้วให้เข้าระบบใหม่อีกรอบหนึ่งกดเข้าระบบนะครับ แล้วคุณไปที่การปรับปรุงเงินเดือนใหม่ไปที่ระบบรายจ่ายนะครับ ฐานข้อมูลผู้รับเงินเดือน ปรับปรุงเงินเดือนนะครับ แล้วเลือกรายการหักตรงนี้จะสามารถคลิกได้แล้วกดค้นหานะครับ รายการหักก็จะขึ้นมาให้คุณทำการปรับปรุงข้อมูลได้นะครับ หรือถ้าใครอยู่ในกลุ่มปรับปรุงเงินเดือนนะครับ ก็ให้เอาออกจากกลุ่มปรับปรุงเงินเดือนนะครับ คุณก็จะสามารถเห็นรายการที่สามารถปรับปรุงรายการที่หักได้นะครับ วิธีการแก้ไข